จากนายหน้าอยากเป็นครีเอเตอร์ที่แบรนด์จ้างแล้วมีคนติดตามประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยหลักพันเขาก็จ้างแล้วครับ บางคนเขาจะดูที่ จี เอ็ม วี ครับ สมมติว่าผมเป็นเจ้าของสินค้า ผมก็จะดูว่าเขาทำคลิปแล้วเนี่ยสามารถสร้างยอดขายได้สูงผมก็จะจ้าง จี เอ็ม วี คืออะไรไม่รู้ที่ดูแล้วว่ายิ่งเยอะยิ่งดี มันย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้ เอาง่ายๆคือคนคนนี้ขายของให้เราได้เยอะมาก ผู้ติดตามเราเท่าไหร่เราไม่สนหรอก เราแค่อยากจะติดต่อเขาส่งตัวอย่างให้เขา ให้เขาติดตะกร้าให้เรา ให้เขาไลค์ให้เรา นี่คือเจ้าของสินค้า เจ้าของร้านค้าทั่วๆไปนะไกแบบนึงก็คือแบรนด์ที่เป็นเจ้าของสินค้าแบบที่เรารู้จักกันดีนะครับ Breeze Pepsi อะไรเงี้ยเนาะ พวกนี้เขาจะไม่จ้างเอง เขาจะใช้เอเจนซี่ในการจ้าง เอเจนซี่เนี่ยจะมาติดต่อเรา ซึ่งเอเจนซี่อ่ะของผมเนี่ยจะมีคนมาติดต่อประมาณผู้ติดตามหมื่นคนขึ้นนะครับเขาก็จะเริ่มมาติดต่อละ เขาก็จะมาถาม rate card นะครับ rate card เท่าไหร่ มีข้อจำกัดอะไรบ้าง gen code เท่าไหร่นะครับ ระยะเวลาการทำจ่ายกี่วัน อ่านี่คือข้อมูลแบบจะเริ่ม professional มากขึ้นละไม่ต้องซีเรียสอะไรครับ เราอยากจะได้ตังค์เท่าไหร่เราก็บอกเขาไป อะไรได้อะไรไม่ได้เราก็บอกเขาไปนะครับ เราแก้ไขงานได้กี่ครั้งเงี้ยนะครับ ต้องโอนเงินก่อนให้เราอะไรประมาณนี้เราก็บอกเขาไปนะครับยังเป็นสองแบบเนาะ